สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะฮะ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีม รีล โซเซียดัดนะฮะ ซึ่งการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาครับผมใช้เกม FIFA 21 นะครับตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งกันเอง โดยผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดรายชื่อนักเตะไม่ตรงไงขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สองนะฮะซึ่งแมตช์แรกที่ผ่านมาครับแมนยูนี่บุกไปอัดโซเซียดัดถึงบ้านเลยนะสี่ประตูต่อศูนย์นะฮะ ทำให้แมตช์นี้ครับแมนยูถือว่าเล่นได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะ โอกาสเข้ารอบช่างสดใสเหลือเกินครับสำหรับปีศาจแดงในรอบนี้ เอาทั้งสองทีมครับการทักทายกันก่อนนะฮะที่จะฟาดแข้งกันในค่ำคืนนี้ครับ และนี่คือรายชื่อทางฝั่งทีมเยือนครับเรอัลโซเซียดัดนะฮะวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สามนะฮะ กองกลางนี่มีเมดิโน่ครับ ซินวาแล้วก็กูวาล่านะฮะ ในลูกมีโอบาซาบาวนะฮะ อิซักแล้วก็ยานุไซนะฮะ
Enjoy the game.
เอาครับเกมค่ำคืนนี้ฮะ กำลังจะเริ่มเริ่มต้นขึ้นแล้วผม แมตช์นี้ครับรับประกันความมันครับเดือดแน่นอนฮะแมตช์นี้ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับเจ้าบ้านแมนยูครับมาชุด เสื้อสีแดงกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาของเพื่อนๆนะส่วนด้านของโซเซียดัดครับวันนี้ มาชุดเสื้อสีเข้มนะบุกจากขวาไปซ้ายครับ วันนี้ครับอามัดอาดินโยครับวันนี้ลงเป็นตัวจริงนะ เพราะแมตช์ที่เจอทางด้านของ โซเซียดัดแมตช์ล่าสุดนี้ถือว่าเล่นได้ดีครับ วันนี้ผมเลยให้จัดลงเป็นตัวจริงเลยนะฮะ โอยาซาบาวครับ ขึ้นบอลไม่ได้ครับต้องย้อนขึ้นมาที่ โมเรล โมเรลครับวางมาเอานี่ครับมีพื้นที่ฮะทางด้านของ อิซักครับเปิดเข้ามาแต่ว่าเทเลสครับยืนซ้อนได้ดีฮะ บอลแดนกลางของแมนยูครับบอลอยู่ที่เฟรด อามัดครับมาที่มาซิยาวคืนมาที่บูโน่เฟอร์นันส์ เฟอร์นันด์ให้มาที่มาคัสแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดครับวางยาวๆแต่ว่าโอ้โหนี่ยาวเกินนะแม่ ลูกนี้มันแรงไปเยอะเลยนะฮะ ออกหลังไป ลูกตั้งเตะครับของทีมเยือนฮะโซซิดัด วางยาวขึ้นมาแล้วครับ ซินวาเก็บได้ครับให้มาที่เมริโน เมริโนครับมาด้านซ้าย เอาครับโอยาสบาวคือที่เมริโน เมริโนลูกนี้ครับยังได้ครับสับโซซิดัดชิปเข้ามาแต่ว่าแม็กควายโอ้โหลูกนี้ใจคอแม่ส่งคืนทางด้านของดีนิสันนะฮะ เมริโนครั้งหนึ่งครับ เมริโนครับให้มาทางด้านของกุเอวาร่าครับ กูวาร่า ให้มาด้านขวาครับ ยานุไซ ยานุไซมาอิซักคืนที่ยานุไซ แบ็คขวาเติมนะ ถึงเส้นหลังแล้วโซซิดัดยังไม่เปิดนะฮะ ตอนนี้ครับสกอร์ในเกมยัง ศูนย์ศูนย์ อยู่นะฮะแต่ว่าสกอร์รวมนี้แมนยูนำ สี่ศูนย์ นะแล้วก็เป็นสกอร์ที่ away goal ด้วยนะฮะแม่ ยานุไซ ยานุไซครับมาที่กัวล่า คืนมาที่ยานุไซ ไซ ตอนนี้ครับ ทางด้านของทีมเยือนโซซิดัดนี้พยายามขึงเกมลุกอยู่นะฮะ แต่ยังหาช่องเจาะแมนยูไม่ได้ครับเมริโน โอยาซาบาว โอยาซาบาว เอียงเขาตัดเข้าในครับให้มาที่ดาวิดซินวาซินวาครับให้มาด้านขวาสุดที่ยานุไซแทงมาตรงนี้ครับแม็กควายตรงนี้ดักไว้ได้นะฮะ ตอนนี้วานเดอร์เบคครับ ให้บอลที่บูโน่เฟอร์นันส์แทงต่อที่มาซิยาว มาซิยาวคืนที่บูโน่ครับ ตั้งใหม่ที่เฟสเลยนะฮะ แมนยูนี้ก็ไม่ค่อยเล่นเกมนะฮะ อาบโยนมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดสวยฮะแรดฟอร์ดวนก่อนหนึ่งรอบครับตบเข้ากลางมาที่บูโน่ บูโน่คืนแรดฟอร์ด เทเลสเติมเกมมาแล้วอเล็กเทเลสถึงเส้นหลังแล้วชิปลูกนี้เข้ามาโอ้โหแต่ว่า เอาบอลคุกคิกกันอยู่โอ้โห เกือบไปครับนี้แม่ แมนยูเริ่มคุมเกมได้ครับตอนนี้ครับอามัดฮะ อามัดเล่นกับมาซิยาวให้มาทางด้านของบรูโน่เฟอร์นันด์แทงมาที่มาซิยาวกดที่ขวาแต่ว่าติดบล็อกของโซซิดัดนะฮะ มาซิยาวไม่ให้บอลออกครับ แทงเข้าในมาที่แลนฟอร์ดจิ้มเข้ากลางวันเดอร์เบกสัตว์นี้มีจังหวะซ้ำเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ บรูโน่เฟอร์นันด์นะฮะ เรียบร้อยครับ สกอร์ตอนนี้ครับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะฮะสกอร์รวมนี่อยู่ที่ห้าประตูต่อศูนย์นะโอ้ย ลอยครับ งานหนักนะฮะเรียลโซซิดัดนะฮะ อิซักครับคืนทางด้านของกูล่า ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงเกมการแข่งขันแล้วนะฮะแมนยูครับนำหนึ่งศูนย์นะฮะสกอร์รวมอยู่ที่ห้าศูนย์นะโอ้โห ยันดูไซ กูล่า แต่มาที่ยันดูไซครับหลุดมาด้านข้าง ยันดูไซแม็กควายตามมากดดันได้ดีฮะ โดนลุมสองครับต้องย้อนคืนมาตั้งใหม่สำหรับโซซิดัดฮะ เปลี่ยนแกนด้านซ้ายครับมอเลียว มอเลียวครับเข้ากลางมา เมริโน่ หูยเจาะไม่เข้านะทางด้านของโซซิดัดฮะ สินวาครับมาที่เมริโน่ฮะ เมริโน่ยังได้ครับยังเหนียวเมริโน่ มาที่กูวาล่า กูวาล่าโอโดนลุมสองครับให้มาที่ยานุไซ ยานุไซจะยิงอ่ะแม็กควายยังได้ฮะบอลอยู่ที่แรดฟอร์ดครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วนะฮะ มาซิยาครับเอาครับมาครับวิซาก้าเติมมาด้านขวานะฮะ ให้มาที่มาซิยาวแทงต่อมาที่บูโน่ฟนันโอ้นี้ไหลต่อมาไม่ถึงอามัดนะแม่ เกือบไปครับ เอาครึ่งแรกครับกรรมการทดเวลา กี่ทีเอ่ยทำไมไม่ขึ้นฮะ น่าจะไม่เกินหนึ่งนาทีฮะผมว่า โอยาสบาวครับย้อนมาที่มอนแล้ว มอนเร็ว มอนเร็ว ไหลเข้ากลางมาวัตเบกดักได้ฮะ แล้วก็ครึ่งแรกครับหมดเวลาการแข่งขันนะฮะ แมนยูครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะสกอร์รวมอยู่ที่ห้าประตูต่อศูนย์นะเพื่อนครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันต่อเลยนะฮะ อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวรับชมกันให้จบนะครับผม เอาครับมาดูข้างหลังกันต่อเลยนะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะฮะขอบพระคุณมากครับผม แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะครับผม อิซักครับตอกส้นมาที่กูล่าฮะ ถ้าผมบรรยายชื่อผู้เล่นของทางฝั่งโซซิดัดผิดพลาดไงก็ขออภัยเพื่อนทุกท่านด้วยนะฮะ ยันดูไซ ตัวนี้ไม่ผ่านด้านของเชเลสนะฮะ ลูกทุ่มของเรียลโซซิดัดฮะ ทีมเยือนครับถือว่าครองบอลได้ดีกว่านะแต่ว่าจังหวะทำประตูไม่มีนะฮะ แมนยูถือว่าจะครองบอลได้กว่าแต่ว่าจังหวะจบเกมนี่ถือว่าทำได้ดีกว่าเอานี้อิซักโอ้โหยิงเบาไปหน่อยฮะแม่ เอเดอร์สันบอกสบายสบายครับลูกนี้แล้วก็เล่นสั้นครับให้มาที่ไบยี่ เฟสออกบอลมาที่วานบิซาก้าฮะ คืนเฟสครั้งหนึ่งเฟสวางยาวมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดนี้ทันหรือเปล่าไม่น่าจะทันนะฮะ อาบลูกตั้งเตะของทีมเยือนฮะ สุดวางบอลยาวขึ้นมาเมริโน่มงได้ครับบอลที่ดาวิดซินวา เมริโน่ออกมาทางซ้ายที่โอยาซาบาว ดาวิดซินวา หมดเร็วหมดเร็วเข้ากลางมาครับที่เมริโน่ฮะ เมริโน่มาด้านขวาสุดที่ยานุไซ ยานุไซเลี้ยงจี้เข้ามาครับดวลกับเทเลส ตรงนี้บอลมันปิ้นครับเข้าทางแมนยูนะฮะเฟร็ดได้บอลครับวันเดอร์เบก เฟอร์นันด์ครับให้มาที่มาซิยาว มาซิยาวเลือกด้านขวาที่อามัดนะฮะอามัดเอาบอลลงครับ ตั้งใหม่เลยฮะที่ใบยี่ครับผม วันเดอร์เบกฮะ แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดติดเครื่องนะฮะ ให้มาที่บูโน่เฟอร์นันส์แทงคืนแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดควายไปที่บูโน่เฟอร์นันส์ ตอนนี้ครับผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันนะฮะสกอร์ยังเท่าเดิมครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะสกอร์รวม ห้าศูนย์ นะฮะ อิซักครับ คืนมาที่กูล่า fake shot หนึ่งทีฮะแล้วก็ย้อนคืนมาตั้งใหม่เลยนะฮะ เมริโน เมริโนยังไงครับ ดึงออกซ้ายออกขวายังหาช่องไม่ได้ฮะโอยาซาบาว โอยาซาบาวยังไงฮะหนึ่งจังหวะซ้ายเติมแต่ว่าแทงไม่ได้ครับต้องตั้งใหม่ที่ดาวิดซินวาครับตอกส้นมาที่เมริโน หมดเร็ว หมดเร็วนี้ไม่ผ่านเฟร็ดนะครับเอาครับเฟร็ดจะพาบอลโต้กลับเร็วนะฮะเฟร็ดมองด้านหน้ามา เห็นมาซิยาวไม่ให้ครับเลือกมาที่ทางด้านของวันบิซาก้าครับ บิซาก้าแทงมาที่อามัดนะฮะ อามัดให้มาที่มาซิยาวมาซิยาวเบิ้ลจังหวะเดียวมาที่ด้านขวาที่วันบิซาก้าวันบิซาก้าชิปขึ้นมาตรงนี้โล่งๆคนเดียวแรดฟอร์ดกดลูกนี้ซ้ำเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาบูโน่เฟอร์นันด์นะฮะ เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับปิดปิดฝาโลงนะฮะเขาเรียกนะฮะ สกอร์ในเกมตอนนี้ครับสองประตูต่อศูนย์สกอร์รวมอยู่ที่หกประตูต่อศูนย์นะโอ้โหตรงนี้ เรอัลโซเซียดครับไปกลับนี่โดนหกลูกนะฮะครึ่งโหลแล้วเพื่อนๆแหม เพื่อนๆก็สามารถทายสกอร์เข้ามากันได้นะฮะ มาดูครับว่าคู่นี้คู่แข่งจริงครับสกอร์จะจบยังไงนะฮะสกอร์เท่าไหร่ใครยิงบ้างครับเดี๋ยวลอง ทายกันดูคนเล่นนะฮะ เมริโน่ครับ มาที่มอนเลย ตอนนี้เหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่เยอะครับไม่ถึงยี่สิบนาทีนะฮะ ซักครับ ซักให้มาที่ยานุไซ ยานุไซ ให้ กัวล่าฮะ เนี่ยมันเจาะไม่เข้าทางด้านของโซซิดัดนะฮะเปิดมายังติดเทเลส แถวสองเอาบอลเข้าทางแรดฟอร์ดฮะ แรดฟอร์ดไม่รีบครับตั้งใหม่ที่แฮร์รี่แม็กควายเลยนะฮะ เข้ากลางมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์ครับมองออกด้านขวาแต่เลือกมาที่มาซิยาวมาซิยาวเลยกับบูโน่เฟอร์นันด์ มาซิยาวคืนมาที่แม็กควายแม็กควายเบิร์นมาด้านซ้ายครับที่แรดฟอร์ด แต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปแล้วนะฮะ ครับโดนเปลี่ยนตัวนะฮะ ยันดุสายแล้วก็ส่งด้านของปอตูลงมานะฮะ เอาเฟสเก็บบอลได้ครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันนะฮะ อามัดครับคืนมาทางด้านของไบยี่ฮะ เฟรด เฟรดมาที่วันบิซาก้าครับ มาซิยาว มาซิยาวนี่โดนแท็กเกิลนะฮะ แมนยูเก็บบอลได้ครับวันวันเดอร์เบคครับมาที่มาซิยาวมาซิยาวเซตตัวบังบังนิมิตฮะโดนทางด้านสุจัดแย่งบอลได้ครับ กูล่าเลือกครับด้านขวาปอตูวิ่งนะฮะแต่ว่าน่าจะล้ำหน้าไปก่อนนะจังหวะนี้แม่ ปอตูตรงนี้ครับสปีดต้นเร็วไปหน่อยครับแม่ ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ นี่ครับ เปลี่ยนตัวอีกคนครับทางด้านของโซซิดัดนะฮะ อูวาล่าออกแล้วนะฮะ อาแมนยูเก็บได้ครับบูโน่ฟานันส์โอ้โหนี่ติดกันเองนะฮะเกือบไปครับ อิซักครับปอตูครับวิ่งด้านขวานะฮะ ปอตูบนลงสวยปอตู เลี้ยงจี้เข้ามาไปไม่ได้ครับคืนมาด้านขวา ตีเปิดเข้ากลางมามินิโน่โอ้โหเอาบอลลงไม่ได้ครับโดนทางด้านของไบยี่นี่เขาสกัดเร็วนะฮะ อ๋อครึ่งหลังครับกรรมการทดเวลาสองนาทีนะเพื่อน ต้องรอดูกันว่าคู่จริงคู่นี้ครับสกอร์จะจบเท่าไหร่นะฮะ เอาเปลี่ยนตัวคนทางด้านของโซซิดัดนะฮะ ลงมาที่ใจบอลหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าเปลี่ยนซะก่อนนะฮะ <laughs> แล้วก็เรียบร้อยครับ ผู้ตัดสินครับปอนด์วินหมดเวลาการแข่งขันครับแมนยูชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์สกอร์รวมเป็น หกประตูต่อศูนย์นะส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลเวขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า